สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ไปประชุมติดตามสถานการณ์การแก้ไขการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 322 ชุดโดยมีนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายสุภชัยบุญทิพย์ในอำเภอน้ำปาดและนายสุพัฒน์ศรีสวัสดิ์ในอำเภอฟากท่าเป็นตัวแทนในการรับมอบณหอประชุมอำเภอน้ำปาดเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอฟากท่าและอำเภอน้ำปาดเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบและเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจำนวน 10 ครอบครัวซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ในขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว โดยมีพื้นที่ประสบภัยพิบัติ 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอฟากท่าและอำเภอน้ำปาด รวม 7 ตำบล 39 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน 516 ครัวเรือน บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 332 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวน 5,330 ไร่ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญนวคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 วันนี้ณพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครนายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญนวคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ซึ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและบำรุงขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนที่เป็นประสบกนิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติรวมทั้งเพื่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันด้วยการนำหลักธรรมจากบทพิธีเจริญนวคหายุสมธรรมมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้นวคหายุสมธรรมเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งการสวดหรือการเจริญพระพุทธมนต์มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยอันตรายและทำให้เกิดความสุขสวัสดีเมื่อผู้สวดมนต์ด้วยสวดด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมกับแผ่เมตตาทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิก็จะทำให้พระปริตรมีพลังและอานุภาพยิ่งขึ้นซึ่งตามโบราณประเพณีเมื่อบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือมีอายุครบปีนักษัตริย์หรือรอบปีที่เป็นวาระสำคัญสำคัญควรที่จะได้มีการบำเพ็ญกุศลครั้งใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลปราศจากโรคาพยาธิและความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าและการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 11 จังหวัดสงขลา วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามความก้าวหน้าและการดำเนินกิจกรรมพร้อมมอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 11 จังหวัดสงขลา ตำบลคลองแดน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลาปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัย 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 226 คน จัดการเรียนการสอนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการจัดการเรียนการสอนและการทดสอบ NT โรงเรียนอยู่ในลำดับที่ 15 ระดับเขตพื้นที่ และผลการทดสอบ O-NET ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอยู่ในลำดับที่ 8 ของเขตพื้นที่ และอยู่ในลำดับ 1 ของกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โอกาสนี้องคมนตรีได้ติดตามการแก้ไขปัญหาเสาอาคารชำรุด ระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน โดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไข และติดตามผลการเรียนของนักเรียนทุนพระราชทาน พร้อมมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียน นอกจากนี้ได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ ที่นักเรียนนำมาจัดแสดง อาทิการทำอาหาร การฝึกอาชีพ และกิจกรรมตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน โดยขอให้นักเรียนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีความประพฤติดีงาม และขอให้ประพฤติตนเป็นที่รักของครูผู้ปกครอง และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป สภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้ณศาลากลางจังหวัดนราธิวาสเป็นวันที่ 6 ของการจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 สิงหาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยนายบุญพาสรักนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการแจกจ่ายอาหารพระราชทานแก่ประชาชนอำเภอเมืองนราธิวาส 200 ชุดและในพื้นที่อำเภอตากใบอำเภอรือเสาะอำเภอศรีสาครรวมทั้งสิ้น 3,200 ชุดและได้เยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอยี่งอรวมจำนวน 10 รายยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศ ทั้งป่าบกและป่าน้ำ ติดตามได้ในสารคดีทรงสืบสานรักษาต่อยอด
ทรัพยากรป่าชายเลนที่สมบูรณ์นี้เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีสายพระเนตรอันยาวไกลทรงเล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าชายเลนซึ่งมีความสำคัญและมีคุณค่ามากมายทั้งทางตรงและทางอ้อมอาทิแหล่งอาหารตามธรรมชาติแหล่งที่อยู่อาศัยขยายพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนนานาชนิดและป้องกันบรรเทาความรุนแรงคลื่นลมลดการกัดเซาะชายฝั่งตลอดจนเป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ที่หล่อเลี้ยงประชาชนที่มีอาชีพประมงมาโดยตลอดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2534 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับป่าชายเลนความว่า ป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลและอ่าวไทยแต่ปัจจุบันป่าชายเลนของไทยเรากำลังถูกบุกรุกและถูกทำลายลงไปโดยผู้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนโดยเฉพาะต้นโกงกางเป็นไม้ป่าชายเลนที่แปลกขยายพันธุ์ค่อนข้างยากเพราะต้องอาศัยระบบน้ำขึ้นลงในการเติบโตด้วยจึงขอให้ส่วนกลางที่เกี่ยวข้องคือกรมป่าไม้กรมประมงกรมชลประทานและกรมอุทกศาสตร์ร่วมกันหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการทดลองขยายพันธุ์โกงกางและปลูกสร้างป่าชายเลนกันต่อไป จากพระราชดำรัสหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนองพระราชดำริอาทิกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งอันได้แก่การประชาสัมพันธ์รณรงค์จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนและฟื้นฟูป่าชายเลนอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาพื้นที่ป่าชายเลนของประเทศที่ยังคงสมบูรณ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนที่มีสภาพเสื่อมโทรมให้กลับมาเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ โดยการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ผลของการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนนั้นได้ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรมมีการปลูกเพิ่มเติมจากการดำเนินงานทำให้ชุมชนตระหนักในความสำคัญและประโยชน์ของป่าชายเลนปัจจุบันเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนให้มีความสมบูรณ์ในหลายพื้นที่ เช่น พื้นที่ป่าชายเลนจังหวัดระนอง นับเป็นป่าชายเลนพื้นที่ใหญ่ที่สุด และมีความอุดมสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งของประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และทรัพยากรป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามรอยพระราชดำริ ชมวิถีชีวิตเชิงธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มากอีกแห่งหนึ่ง จากแนวพระราชดำริ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการฟื้นฟูป่าชายเลนในพื้นที่ต่างๆต่อไปด้วย เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดในการทรงงานตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2563 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้วันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนออันแสดงถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนอันเป็นการรักษาฐานทรัพยากรของประเทศให้คงอยู่ในแผ่นดินสืบไป
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ